ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto 95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้ก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่แบบ random กันเช่นเคยนะครับ การเสี่ยงทาย random นี้ปกติผมก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่เนื้อหาของหัวข้อที่จะดูนะครับ และในวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียง1สำรับเท่านั้นมาเสี่ยงทายกันสดๆดูไปด้วยกันนะครับ การเสี่ยงทายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างไรก็แล้วแต่ผมทำนายไปบนพื้นฐานของเนื้อหาสากลนิยมตามตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่ random กันในหัวข้อที่ว่า เขากำลังวางแผนมาสารภาพรักคุณเอ้ย หัวข้อสบายๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาอีกแล้ว รับชมได้ทุกท่านนะครับ การ random เสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าทุกราศี เขากำลังวางแผนจะมาสารภาพรักคุณวันนี้ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห มาแน่ๆ 8 เหรียญ Eight of Pentacles ตามความหมายใบนี้ตามตำราสากลความเป็นไพ่เหรียญหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงก็ได้ เป็นไพ่การเงินก็ได้ 8 เหรียญนี่คือความก้าวหน้าก็ได้ ความขยันขันแข็งทำมาหากินก็ได้ในความหมายที่1แต่ในความหมายด้านความสัมพันธ์ แปลว่าคนคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วเขาจะเป็นใครได้บ้าง คนธาตุดินก็เด่นนะเนี่ยความเป็นไพ่เหรียญเนี่ยนะครับนะ แต่จะธาตุใดราศีใดดูได้ทั้งสิ้นนะครับ ดูได้ทั้งหมดนะครับนะ เดี๋ยวให้ไพ่ใบต่อไปมาขยายความซิว่าเขาคนนี้จะเป็นใคร เขาคนนี้เป็นใคร เกี่ยวข้องอะไรกับคุณ แล้วทำไมต้องวางแผนมาสารภาพรัก แอบรักแอบชอบอยู่หรือเปล่า <laughs> คนกันเอง 6 ถ้วย และคนธาตุน้ำก็เด่น Six of Cups นะครับ 6 ถ้วยไพ่ใบนี้ตีความได้อย่างน้อย 2 อย่าง อย่างที่ 1 เลยคือคนคุ้นเคยในแวดวงสังคมที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว เช่นเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมๆ หรือความหมายที่ 2 บางตำราก็ว่าไว้ว่าเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า พอพูดคำว่าแฟนเก่าขึ้นมาอย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับนะมันอยู่ที่บริบทของแต่ละท่านบางท่านคนเก่าๆเนี่ยถ้าเกิดจบกันไปแบบไม่ทะเลาะกันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าใครทะเลาะกันไม่มองหน้ากันไม่คบหากันก็ต่างคนต่างอยู่ก็อย่าเอามาใส่ใจเป็นสาระสำคัญนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ผมยังโฟกัสไปที่คนที่ไม่ใช่แฟนเก่า ยังไม่เคยเป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนเก่ากันแม้แต่เป็นคนที่เคยเกี่ยวข้องกัน ย้ำว่าไม่เคยคบหากันแบบแฟนนะครับ เพราะเขาคนนี้กำลังวางแผนจะมาสารภาพรักคุณ มีโอกาสเป็นการแอบชอบกันในระหว่างเพื่อนๆแบบนี้ เช่น เพื่อนสมัยเรียนไม่เจอกัน 5 ปี 10 ปีอ้าววนกลับมาเจอกันต่างคนต่างหล่อขึ้นสวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นแบบนี้มารักมาชอบแอบรักแอบชอบ แต่คำว่าเพื่อนมันค้ำคออยู่ กลัวจะเสียมิตรภาพดีๆอาจทำยังไงดีอยากจะจีบเธออะไรแบบนี้ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำงานด้วยกันทั้งวันจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์แบบที่ทำงานเดียวกัน อาจจะหมายรวมถึงคนที่ทำงานต่างสถานที่กัน แต่มีโอกาสเคยมาประชุมสัมมนาวางแผนงานร่วมกันแบบนี้เป็นไปได้นะครับ เอาเป็นว่าคนคุ้นเคย แม้แต่คนค้าขายคนที่เคยเกี่ยวข้องกับคุณ หุ้นส่วนคู่ค้า buddy ลูกค้า VIP ทั้งหลายมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคุณเป็นไปได้นะครับ มีใครบางคนหรือหลายคนจะชอบคุณอยู่ แล้วเขาวางแผนจะมาสารภาพรักคุณด้วยนะ น่าจะแอบชอบคุณมานานแล้วหรือเปล่า ขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ เขาชอบคุณมานานแล้ว ว่าแล้วหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands เพื่อนร่วมงานคนที่เคยเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิจธุระการค้าขายหรือแม้แต่คนทำงานประจำใครก็ตามที่เคยเกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานโดดเด่นมามากเลยและธาตุไฟก็เด่นนะครับนะธาตุดินน้ำลมไฟเป็นเพียงส่วนประกอบเอาไว้ดูนะเป็นส่วนประกอบร่วมว่ามีโอกาสเป็นใครได้บ้างแต่เอาจริงๆการเสี่ยงทายแบบนี้มีโอกาสที่จะออกมาครบทุกธาตุดินน้ำลมไฟส่วนเรื่องราศีนั้นดูได้ทุกราศีนะครับหนึ่งไม้เท้าคนธาตุไฟเด่นและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนไม่ว่าจะร่วมงานแบบ งานประจำงานฟรีแลนซ์อะไรก็แล้วแต่แม้แต่เคยโคจรมาพบกันแวบๆจากการค้าขายหรือเดี๋ยวนี้สมัยนี้งานออนไลน์เป็นเรื่องที่สะดวกสบายเข้าถึงได้แทบทุกคนนะครับอาจจะเคยมามีส่วนร่วมในการออนไลน์ของคุณสมัยนี้การไลฟ์การอะไรต่างๆเขาอาจจะเคยเป็นแขกรับเชิญในการไลฟ์ของคุณแบบนี้เป็นไปได้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับจะเป็นงานใดๆก็ได้ที่เคยรู้จักกันแล้วอ่ะ ไม่ธรรมดาผมว่าคนคนนี้รักชอบคุณมากแต่ยังไม่กล้าเผยใจ เป็นไปได้ว่ารู้จักกันแล้วแต่ยังไม่สนิทกันมากพอนะครับกรณีที่1หรือกรณีที่2เป็นคนสนิทที่กลัวจะเสียมิตรภาพกลัว friend zone อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็โอ้ราชาดาบ King of Swords ญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณดุหรือเปล่าคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เข้มงวดหรือเปล่าประมาณนี้หรือมีเจ้านายที่เข้มงวดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างน้อยๆที่สุดคุณกับเขามีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักของผู้หลักผู้ใหญ่ความสัมพันธ์นี้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ไม่ได้หมายความว่าผู้ใหญ่จะมาจับผิดหรือจะมาอะไรแต่หมายความว่าการที่คุณเกี่ยวข้องกันมีผู้ใหญ่รับรู้รับทราบรับเห็น ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้แต่เจ้านายอะไรแบบนี้ ความสัมพันธ์นี้ถามว่าจะเป็นยังไงบ้างในสายตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ท่านก็มองอยู่ห่างๆด้วยความห่วงใยเพราะบางทีคนเราก็มีมุมมองที่ต่างกันไปนะครับความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือแม้แต่คนในสังคมก็มีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะคนเรามีสังคมนะแต่ที่แน่ๆใบนี้ออกมาผมดูแล้วว่าเป็นคุณประโยชน์มากกว่าหมายความว่าถ้าคุณทำตัวดีๆทำตัวน่ารักเสมอต้นเสมอปลายผู้ใหญ่จะเชียร์คุณ มีคำเตือนเล็กน้อยนิดเดียวนะนิดเดียวอย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธ ประมาณนี้ทำตัวให้น่ารักสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับผู้ใหญ่จะเชียร์คุณมากๆเลย นะ มีโอกาสจะเชียร์คุณแล้วก็เชียร์เขา บางคนรู้จักกันเพราะผู้ใหญ่ชักนำพามาด้วยซ้ำนั่นเนี่ยผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ <laughs> เด็กถือดาบ คนที่รักชอบคุณอยู่ตอนนี้เวลานี้เป็นคนที่มีความ สนุกสนานมีความร่าเริงรื่นเริงคล้ายๆเด็กนะครับเป็นบุคลิกของเด็กไม่ว่าเขาหรือเธอจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่มีความรื่นเริงบันเทิงใจสุขภาพจิตดีมองโลกในแง่ดีบางคนใบหน้าอ่อนเยาว์กว่าอายุแต่ก็มีข้อแนะนำเล็กน้อยก็คือคนคนนี้มีโอกาสที่จะค่อนข้างหัวแข็งสักหน่อยดื้อสักนิดหรือแม้แต่มีจุดยืนของตัวเองค่อนข้างชัดนั่นแปลว่าใครก็ตามจะไปเปลี่ยนจุดยืนเขาไม่ง่ายแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับสิ่งต่างๆเมื่อคนเราจะมาตัดสินใจคบหากันสามารถปรับตัวเข้าหากันได้เพียงแต่บุคลิกลักษณะของคนคนนี้ถ้าไม่ใช่คนที่อ่อนวัยกว่าหรือมีลักษณะคล้ายๆเด็กนะเป็นมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยแบบนี้ก็คือจะมีความค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงซึ่งปรับตัวกันได้ในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาวางแผนจะมาสารภาพรักคุณเขาจะทำอย่างไร รู้แล้วว่าเป็นคนกันเองนี่แหละนะคนกันเองคนใกล้ชิดแม้แต่การเป็นเพื่อนกันอยู่ เพื่อนรักเพื่อนแบบนี้โอ้เด็กถือถ้วยมี2เด็กเลยหรือจะมี2พลังงาน2คนเด็กดาบเด็กถ้วยนะไม่ธรรมดาแล้ววันนี้อาจจะมีคนรักคนชอบคุณอยู่มากกว่า2คนขึ้นไปเดี๋ยวขอไพ่ขยายสักหน่อยนะครับดูซิว่าจะใช่ตามนี้หรือไม่ใช่ การเสี่ยงทายนี้นะครับอย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100% นะครับให้ดูเพลินๆเป็นแนวทางเท่านั้นพอ นะ ถ้าเหตุการณ์ตรงกับชีวิตคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้แต่ถ้าไม่ตรงก็ให้ดูเป็นกรณีศึกษาแบบนี้ชีวิตคนเราต่างบริบทกันมีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์ต่างกันไปนะครับ รวมถึงปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆอีกมากมาย ซึ่งจะส่งผลนี่ราชาไม้เท้า มีผู้ใหญ่เกี่ยวข้องอีกแล้ววันนี้ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ก็มีราชาดาบมีราชาไม้เท้าแล้วก็มีเด็กดาบมีเด็กถ้วยคุณมีคนเกี่ยวข้องมากมายคุณเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าหมายถึงมีชื่อเสียงในแวดวงของคุณนะครับการมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นดารานักแสดงอะไรแบบนี้ทั่วไปนะการมีชื่อเสียงสมัยนี้คุณจะทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นที่รู้จักในแวดวงของคุณดูความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีคนเกี่ยวข้องมากมายหรือทำนายอีกอย่างได้ว่าผมนึกออกแล้วขออีกใบสิขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบ <laughs> ชัดเจนว่าแล้วเชียว สี่ไม้เท้า Four of Wands ความเฉลิมฉลองและเป็นไพ่แต่งงาน นึกอยู่แล้วตะหงิดตะหงิดใจอยู่แล้วว่าคนคนนี้จะเข้ามาด้วยการเข้าทางเพื่อน เข้าทางพี่น้อง เข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ จะเข้าทางคนรู้จักของคุณ เขาจะไม่มาจีบคุณดุยดุยดื้อๆเข้ามาจีบไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่จะมาสารภาพรักต่อหน้าคุณตรงๆทันที เขากลัวคุณตกใจ เขากลัวเสียมิตรภาพ หรือเขากลัว friend zone อะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้จะแทรกซึมค่อยๆเข้ามาทางเพื่อนทางพี่น้อง ทางญาติสนิทมิตรสหายและทางคนรู้จัก คนคนนี้จริงจังจริงใจรักจริงหวังแต่งขั้นนั้นเลย ไม่ได้กล่าวเกินจริงทำนายไปตามหน้าไพ่ส่วนเหตุการณ์จริงจะเป็นอย่างไรแล้วแต่แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางพอนะ คนนี้จริงจังจริงใจและจะเข้ามาทางเพื่อน จะเข้ามาทางเพื่อน จะเข้ามาทางผู้ใหญ่ ชัดเจนมากวันนี้ ชัดๆเลย รู้ละ เป็นอย่างที่คิดจริง ๆ ด้วย จะเข้าทางเพื่อนเข้าทางผู้ใหญ่ เข้าทางใครก็แล้วแต่ที่ใกล้ชิดสนิทคุณรักจริงหวังแต่ง แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป คุณจะรับรักเขาไหมนะ จะสมหวังกันไหมนะ โห Emperor เข้าทางผู้ใหญ่จริงด้วย Emperor ตัวแทนของไพ่จักรพรรดิมีความโดดเด่นความเป็นราศีเมษก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคุณ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้ที่เป็นราศีเมษหรือใครก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าเขาเข้าทางผู้ใหญ่แน่นอน งานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจมาเกี่ยวข้อง หรือทำนายเพิ่มเติมอีกอย่างได้ด้วยว่า ทั้งคุณและเขาตอนนี้ต่างก็เกี่ยวข้องกับแวดวงของผู้มีอำนาจ หรือคนที่ทำงานในเครื่องแบบอะไรแบบนี้ก็เด่นนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้มองข้ามไม่ได้เลย คุณไปเจอกันในงานมงคลของผู้ที่มีบารมีผู้ที่มีอำนาจใด ๆ หรือไม่ งานเลี้ยงท้องถิ่น หรือแม้แต่งานมงคลของคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีอำนาจในสังคมอะไรแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ลองทบทวนดู อะไรสักอย่างทำนองเนี้ยเกี่ยวกับผู้มีอำนาจในทางที่ดีนะ ผู้มีอำนาจในทางที่ดี ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี หรือจะเป็นงานเลี้ยงของสปอนเซอร์ใดๆก็แล้วแต่ชักนำพาให้คุณมารู้จักกับเขาไม่ธรรมดา ผู้ใหญ่ใจดีนำมา The Lovers การเป็นที่รักโอ้โหไพ่ที่รักออกมาแล้ว ไม่แคล้วกันแน่ คุณกับเขาถามว่าจะมีโอกาสลงเอยกันไหมอาจจะดูเป็นระยะยาวไปสักหน่อยนะครับ ต้องดูกันยาวๆ แต่เขามาจีบคุณแน่ เขามาสารภาพรักคุณแน่ The Lovers คุณมีความเป็นที่รักสูงมาก ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะ ว่ากันตามความเชื่อใบนี้ตำราสากลว่าไว้ The Lovers ออกมาคือ เป็นที่รักของทั้งมนุษย์สัตว์วิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักพระเจ้า คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ มนุษย์รักคุณสัตว์วิญญาณรักคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ ไปไหนมาไหนอยู่รอดปลอดภัย เอ้า สุขสบาย และเขาก็รักคุณ เขาจะมาจีบคุณ เขาวางแผนจะมาสารภาพรักคุณ The Lovers มีโอกาสสูงมากที่คุณเองก็จะตอบตกลงหรือเก็บเขาไว้พิจารณา เขาก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อสิ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เอ้ย มีแนวโน้มลงเอยนะคู่นี้ <laughs> เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ โอ้สองไม้เท้า Two of Wands คุณกับเขามีโอกาสมองอนาคตร่วมกัน มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน มีโอกาสสร้างอนาคตร่วมกัน หรือแม้แต่ตอนนี้ที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น เขาเองนั่นแหละที่จินตนาการไปไกลแล้วถึงอนาคตว่า อยากจะจีบคุณ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมีอนาคตดีๆร่วมกันกับคุณอะไรแบบนี้ แผนการแผนชีวิตอยู่ในหัวเขาหมดแล้วเพียงแต่ว่าที่เหลือคือการสานต่อสร้างให้เกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมา เอาได้ไหมได้มาดูซิเขาจะทำสำเร็จไหม ลุ้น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  เชียร์ให้คนรักกันเราชอบมาก เป็นพลังงานที่ดี และนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ไพ่เหล่านี้ตีความเป็นเรื่องความเจริญก้าวหน้าในชีวิตก็ได้นะครับนี่แถมให้ แล้วแต่เลยนะ โอ้โห The Magician ใบนี้ออกมาครอบคลุมละ สบายใจละ เอาตามหัวข้อก่อนนะ เรื่องความสัมพันธ์ที่ว่าเขาวางแผนจะมาสารภาพรักคุณ คนคนนี้เข้าทางเพื่อนเข้าทางผู้ใหญ่ และมีกลยุทธ์ดีๆ มาเอาชนะใจคุณแน่นอน ผมยังไม่อยากบอกว่าเขาจะทำอะไร เดี๋ยวจะเป็นการสปอยเกินไป เอาเป็นว่าตอนนี้นะ แอบกระซิบให้นิดนึงว่า เขารู้แล้วว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเขาจะมาเอาใจคุณอย่างถูกจุด บอกแค่นี้พอที่เหลือเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์นะให้ไปเจอเองประมาณนี้ นี่คือด้านความสัมพันธ์นะ เขาจะมาทำสิ่งที่คุณชื่นชอบ แล้วคุณจะตกใจเลยว่ารู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าฉันชอบอะไรแบบนี้ อะไรทำนองนี้ นี่คือด้านความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่คุณที่มีคู่แล้วเข้ามาดูคลิปนี้ หมายความว่าชีวิตของคุณนะ จะเจริญก้าวหน้า คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จ แล้วยิ่งทำบุญทำกุศลเป็นสายบุญสายมูอยู่แล้วยิ่งสำเร็จโดยง่ายโดยไว คุณทำบุญอะไรไว้ไปมูอะไรไว้มีโอกาสได้สมหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องส่วนตัวการงานการเงิน เมื่อคุณเสี่ยงทายได้ใบนี้ รับความโชคดีร่วมกันไปเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อสิครับ <laughs> น่าสนใจพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสักหนึ่งใบสรุปซิว่า ในที่สุดคุณกับเขาจะลงเอยกันไหม หรือทิศทางจะเป็นอย่างไร อยากรู้อยากรู้อยากรู้ <laughs> โอ้โห สามถ้วย ขออภัยที่อุทานดังดีใจด้วยจริงๆ เสี่ยงทายได้ใบนี้3ถ้วยความเฉลิมฉลองยินดี วันนี้มีทั้ง4ไม้เท้าทั้ง Magician ทั้ง3ถ้วย ไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ ด้านความรักความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสเจอคู่ดี มีคนดีมาจีบนะ หรือแม้แต่คุณจะไปจีบใคร คุณมีโอกาสสมหวังพลังงานสลับฝั่งกันได้ ไม่ว่าเขามาจีบคุณหรือคุณไปจีบเขามีโอกาสสมหวังนี่คืออย่างที่หนึ่งกรณีที่2ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณกำลังรอคอยเรื่องอื่นอยู่การงานการเงิน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสชัยโยโหหิวโหร้องตามภาพนี้เลย 3ถ้วย Three of Cups ตามตำราสากลเนื้อหา original ดั้งเดิม ผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยชัยโยขนาดนี้ คิดอ่านการใดมีโอกาสสำเร็จตามความตั้งใจ มีโอกาสสำเร็จตามความขยันขันแข็ง เรียกว่าถ้าทุ่มเทมาเต็มที่มีจิตใจนะซื่อสัตย์สะอาดบริสุทธิ์ใช้วิธีการที่ถูกต้อง คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก เรียกได้ว่ายึดถือความถูกต้องเป็นหลัก ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นหลัก และคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสชัยโยโห่ร้อง มีโอกาสชัยโยโห่หิว โอ้โห ไม่ธรรมดา อีกสักใบไหมอีกสักใบไหม อยากรู้เพิ่มเติมสักนิดนึง แล้วทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือไม่ คำทำนายวันนี้จะเป็นไปในทิศทางที่คิดไว้หรือไม่ เป๊ะ The Devil ส่งท้าย ยินดีด้วย Devil มาไม่ต้องกลัว เราตีความเป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลกทางใจเสน่ห์เมตตามหานิยม รักใครชอบใครคุณมีลุ้นมีโอกาสสำเร็จ แม้แต่คุณไม่ได้รักใครชอบใคร ถ้าจะมีคนมาชอบคุณ คุณมีโอกาสชอบเขา มีโอกาสเจอคนศีลเสมอกันจริตตรงกัน มีความเคมีเข้ากันได้ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรแบบนี้ เขามีโอกาสจีบคุณสำเร็จ ถ้าคุณจะไปจีบใครก็มีโอกาสสำเร็จ ใบนี้ออกมายืนยันได้ว่าเป็นเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม และความอิ่มเอมทางโลกจัดเต็มไปเลยนะครับ ยินดีด้วยนะ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ